เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องกรณีที่ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ได้นำข้อมูล เปรียบเทียบระหว่างท่านนายกยิ่งลักษณ์กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้าน มาเปรียบเทียบว่าการเข้าประชุมเนี่ย นายอภิสิทธิ์เข้าประชุม เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ลงมติถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังกล่าวหาว่านางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยเข้าประชุม แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จริงเข้าประชุมเนี่ยมากกว่านายอภิสิทธิ์นะครับ ท่านนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีมีหน้าเป็นผู้นำฝ่ายบริหารแต่ฝ่ายค้านก็ กล่าวหาว่าเมื่อตรวจสอบการเสนอการพิจารณาเรื่องลงมติ ก็มองว่าลงน้อยเกินไป อันนี้เราอยากให้ฝ่ายค้านอย่ามองเรื่องหยุมหยิมลักษณะอย่างนี้โดยเฉพาะกรณีที่สมาชิกพรรคฝ่ายค้านมาเปรียบเทียบ เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เองมีภารกิจในการบริหาร ราชการแผ่นดินได้เดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไป เจริญความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งไปประสานงานในการที่จะ โครงการต่างๆที่เกิดขึ้นตามตามต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจนายกรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อเชื่อว่าการเข้าประชุมเนี่ยถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่แล้ว คือใช้เวลาทั้งฝ่ายบริหารทั้งให้เวลากับฝ่ายนิติบัญญัติก็ทำงานอย่างไม่บกพร่องแต่วันนี้ยังไปกล่าวหาจุดอ่อน ว่าไปลงมติน้อยเกินไป อันนี้เป็นเรื่องที่ผมมองว่าเป็นการ ลักษณะที่ไม่เข้าใจนะครับหรือแกล้งไม่เข้าใจว่าฝ่ายบริหารเองโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยท่านมีภารกิจในการที่จะต้องลงพื้นที่ไปดูแลพี่น้องประชาชนไปติดตามโครงการรวมถึงไปประสานงานและก็เดินทางไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นการที่จะไปลงมติทุกครั้งเนี่ย นะครับก็คงจะอาจจะไม่ได้แต่ก็พยายามทำให้มากที่สุดซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็แสดงให้เห็นตัวเลขที่ฝ่ายค้านเอาออกนำมา น่าจะเป็นการประจานตัวเองด้วยซ้ำไปว่านายกนะครับไปประชุมถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณอภิสิทธิ์เป็นผู้นำฝ่ายค้านครับไม่ได้บริหาร ที่จริงต้องอยู่ในสภานะครับแต่ เข้าร่วมประชุมแค่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอันนี้ผมยังอยากให้อาญาเรื่องนี้มาโจมตีกันอย่าลักษณะ ต้องการที่จะดิสเครดิตนะครับลดความน่าเชื่อถือลดคะแนนนิยมของนางสาวยิ่งลักษณ์แต่นำประเด็นหยุมหยิมนะครับ ลักษณะเหมือน ไม่ให้เกียรติสุภาพสตรีและดูและไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยเราเรื่องอย่างนี้มาโจมตีนะครับผมมองว่าวันนี้ ฝ่ายค้านเองน่าจะสำรวจ ตัวเองโดยเฉพาะต้องถามคุณอภิสิทธิ์ว่าเมื่อเขาประชุม เข้าร่วมประชุมเนี่ยในเดือนมีนาเนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยมาร่วมประชุมถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมตัวเลขมันต่างกันนะครับอันนี้เราก็อยากให้อย่ามากล่าวหากันและขอให้ ค้านอย่างสร้างสรรค์และเอานำเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับที่ประชาชนเดือดร้อนมาดำเนินการในการตรวจสอบ ท่านนายกยิ่งลักษณ์รวมทั้งรัฐบาลจะดีกว่านะครับผมมีประเด็นแค่นี้ครับเดี๋ยวประชุมกรรมการบริหารพรรคสี่โมงนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ก็จะเดินทางมาร่วมเปิดตัวผู้สมัครเขตสามก็คาดว่าจะถึงประมาณสี่โมงครึ่งนะครับก่อนที่จะไปร่วมกันเตะฟุตบอลในการกระชับ ความสัมพันธ์นะครับฟุตบอลสี่เส้าที่สนามเทพหัสดินเวลาสี่โมงเป็นต้นไปนะครับอาจจะให้ทีมอื่นเตะไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปทีมที่สองครับ มีคำถามไหมครับ?